ยาย หนูคุยกับผู้บ่าวเบลเยียมอยู่ว่าซั่น เขาบอกว่าถ้าเธอแต่งงานกับฉันเธอคิดอยากทำงานในต่างแดนไหมหนูก็อายุสามเอ็ดเนาะแฟนก็สี่สิบเอ็ดเนาะ เราก็เลยถามทำไมเหรอฉันต้องทำงานเหรอถ้าฉันไปอยู่กับเธอแล้วเธอดูแลฉันไม่ได้เหรอนี่คือคำถามที่สาวตอบถามฝรั่งนะคะฝรั่งก็บอกว่าดูแลได้ดูแลได้แต่ฉันก็ไม่ใช่คนรวยไง เออฉันก็เป็นมนุษย์เงินเดือน ฉันดูแลเธอได้แต่ฉันดูแลครอบครัวเธอไม่ได้นะ อ่าแต่ถ้าเท่านี้เท่านี้สำหรับที่ตกลงว่าเธอไปเที่ยวกับฉันสามเดือนฉันให้เธอเดือนละหมื่นนะถึงหมื่นห้านะคะสามเดือนเนี่ยให้ก่อนไปเนี่ยได้เขาก็พูดตรงๆเนาะ อ่าหนูทำงานอยู่ที่นี่ อ่าเจอกันในออนไลน์หนูทำงานอยู่ที่นี่ทำงานออฟฟิศนะเงินเดือนของหนูก็อยู่ประมาณหมื่นห้าอ่า แล้วก็มีงานจ็อบพิเศษนะคะบ้างเนาะก็จะมีประมาณถึงสองหมื่นเราก็เลยคุยกับเขาว่า ถ้าฉันไปอยู่บ้านถ้าถ้าฉันไปอยู่กับเธอเธอให้ฉันสองหมื่นไม่ได้หรอ เขาบอกว่าระยะสั้นน่ะได้แต่ระยะข้างหน้าแบบยาวๆเธอไปอยู่ที่นู่นเขาก็ต้องเธอก็ต้องใช้จ่ายฉันรักเธอนะชีวิตเราฉันไม่เคยแต่งงานไม่เคยคิดอยากจะแต่งงานกับใครฝรั่งบอกเนาะเอ่อฉันรักเธอแต่ฉันก็พูดตรงๆว่า ฉันก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเพราะว่าเธอมีภาระเธอบอกว่าแม่เธออย่างนี้น้องเธออย่างนั้นเธอต้องรับผิดชอบการเล่าเรียนบอกเลยในงบประมาณนี้ช่วยได้แต่ถ้าเกินนี้อ่า เธอก็ต้องลุกมาช่วยเหลือตัวเองคิดเห็นเป็นยังไงถ้าฝรั่งพูดแบบนี้นะคะแต่หนูก็ชอบเขานะการเจอกันเนาะคุยออนไลน์ก็มาเจอกันนี่รอบสองแล้วนะคะหลังจากที่เขาเจอกันปีที่แล้วมาอ่าเขาก็ส่งเงินให้อยู่แต่ก็ไม่ได้ทุกเดือนเนาะแต่ว่าก็สองหมื่นนะบางทีสามเดือนส่งให้ทีก็คือช่วงเป็นแฟนกันเราก็ไม่ได้จี้เพราะเราก็ทำงานนะคะ เออแต่ว่าการซินไปเที่ยวหรือว่าอะไรเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ เอ่อในความรู้สึกเนาะก็ถือว่าชอบแหละอืมไม่ขัดใจแต่ว่าเขาก็จะเป็นคนพูดตรงๆแบบนี้ยายจ๋าว่าไง เออจะไปต่อหรือพอซ้ำนี้ แล้วงานที่เขาหาให้ เอ่อเขาก็ดูในรูปแบบของการเรียน แต่ว่า เขาก็บอกอยู่ว่าเออมาเธอก็ต้องเรียนหนังสือก่อนนะคะตั้งใจเอาความรู้ก่อนเพราะว่าภาคบังคับเนาะเบลเยียมตอนนี้ก็อยากให้เรียนให้จบก่อนอืมหรือว่าจะสับแบบทำงานเป็นวันที่ไม่ได้เรียนก็ได้ก็คุยกันในแบบนั้นเนาะยายจ๋าก็เลยถามว่าว่า ถ้าเรามีหัวใจรักการได้ทำงานผู้ชายหางานให้เออก็ไม่ผิดหนูไม่อยากทำงานทำความสะอาดแกว่างั้น โอ้ หนูทำไม่ได้เพราะหนูไม่เคยทำอยู่ที่นี่หนูทำงานสบาย ถ้าเราคิดแบบนี้นะ เออมันก็จะยากแก่ตัวเรา เออยายจ๋าบอกตรงๆเลยคำนี้เลยรู้สึกแป๊บนึงโหไม่อยากทำงานทำความสะอาดนะเชื่อไหมหนูยายจ๋าก็พูดไปเนาะเชื่อไหมหนูว่าอ่าคนจบปริญญาเป็นครูนะคะระดับทำงานอย่างดีผู้บริหารจากเมืองไทยยังมาทำงานทำความสะอาดเลยอืมเพราะว่าเงินเดือนของการทำความสะอาดที่นี่บอกเลยงานนะเขามีเกียรติมีศักดิ์ศรีในตัวของเขาทุกคนแหละแต่ในมุมมองของคนไทยเนี่ยเปรียบเทียบอาชีพแยกแยะออกเท่านั้นเองนะคะเออเพราะว่าเงินเดือนสำหรับเงินเดือนอะตีเลย ระดับไหนอะห้าหกหมื่นอืมนะเต็มที่สี่สิบชั่วโมงต่อวันต่อปีสามสิบแปดเนาะ ก็ตกนู่นแล้วหกถึงเจ็ดหมื่นแล้วแต่เงินขึ้นเงินลงต้องเปรียบเทียบนะถึง สองพัน ยูโรนะทุกคน อ่าแต่ สองพัน ยูโรเนี่ยเราจะมาวัดไม่ได้เราต้องมาวัดตอนช่วงเงินขึ้นเงินลง นะ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดปัจจัยว่าคุณทำงานออฟฟิศ เงินเดือน หมื่นห้าพัน นะ เออถ้าคุณทำงานทำความสะอาดแปดชั่วโมงทำงานห้าวันมีวันหยุดเช่นกันแถมคุณยังจะหาพิเศษได้ถ้าขยันนะคะอันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟังมันก็เป็นชีวิตที่คุณต้องเลือกเนาะว่าจะเอายังไงเพราะสมมติว่าเราจบสูงปริญญามาจากเมืองไทยเราไม่รีบร้อนเรื่องเงินหรือสามีช่วยได้เท่าที่เขาไม่เดือดร้อนอ่าคุณก็มาเรียนต่อได้บอกตรงเลยว่ามาเติมเสริมอาวุธการศึกษามาเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเรียนภาษาที่นี่เพิ่มแล้วหางานที่ดีได้เช่นกันนะคะอืม แล้วโลกในออนไลน์ชีวิตในต่างแดนคุณอยู่ มาอยู่ต่างแดนย้ายชีวิตมาอยู่ต่างแดนคุณสร้างออนไลน์คุณก็อาจจะมีรายได้อ่าอะไรนะไลฟ์สไตล์ของคุณก็ได้นะคะนี่ก็มีจริงเนาะเพราะฉะนั้นโลกปัจจุบันเนี่ยเรามองหลายๆทางทุกคน อ่าเราจะไปเจาะจงว่าผู้ชายแบบนี้นะในมุมมองมันก็อยู่ที่หนูเลือกแต่ในมุมมองยายจ๋าผู้ชายเปิดใจแล้วพูดกันตรงๆและเราเข้านิสัยกันได้นะคะการเริ่มต้นเนาะเขาก็หนุ่มสี่สิบเอ็ดนะเราก็ยังสามสิบต้นๆเนี่ยก็ถือว่าเขาก็อยากเลือกคู่ชีวิตอืม คำว่าฝรั่งบอกว่า สำหรับเราเขาเลี้ยงได้อันนี้ยายจ๋าเชื่อมั่นเลยนะเพราะเราตัวคนเดียวเขาเลี้ยงได้ แต่อย่าลืมว่าความรักมันจีรังยั่งยืนและถาวรไปนานได้ขนาดไหนอันนี้เรายังไม่รู้ในวันข้างหน้านะคะถ้าเรามาต่อยอดสร้างมูลค่าคุณค่าหรือความสามารถของเราให้ฝรั่งได้ภาคภูมิใจและเขาก็กลัวที่เราจะทิ้งเขาเพราะเรามีงานทำมีเงินในกระเป๋าไม่ดีกว่าหรอเนาะอันนี้มุมมองยายจ๋านะคะเออแต่ก็อยู่ที่ตัวเองเลือกเนาะถ้าคิดว่าฝรั่งต้องให้ฝรั่งต้องได้ เนาะ และชีวิตเราได้เจอฝรั่งคนแรกด้วยนะเขานะแล้วก็ไม่เคยได้รับจากใคร เนาะเคยมีแฟนคนไทยดีโชคดีที่ไม่มีลูกมีเต้านะคะก็คือรับผิดชอบน้องรับผิดชอบแม่ก็คือช่วยเหลือกันไปเนาะอย่าลืมว่าเราอยู่เมืองไทยอ่ะเรามีความเขาเรียกว่า การดูแลครอบครัวเนี่ยตัวเองมาก่อนและ ครอบครัวตามหลังก็คือช่วยเท่าที่เราช่วยได้แต่เราก็ต้อง support ตัวเองถูกไหม อันนี้คุยกับเจ้าของนะแล้วทีเนี้ยพอเราได้ผัวฝรั่งปั๊บเนี่ยเราจะมองว่าเขาต้องแบบนี้แบบนี้ถ้าเราเลือกคนแก่เราอาจจะได้ถ้าเราเลือกคนที่มีเงินเนาะเรายังสวยยังสาวมันก็มีโอกาสที่เลือกแต่ถ้าเรามองว่าความสุขชีวิตคน เนื้อคู่กันแล้วไม่แค้ว อ่าความรู้สึกเราก็เออไม่ไม่ได้รังเกียจก็คือชอบแหละนะคำว่ารักอย่าเพิ่งพูดเลยเพราะเราก็เพิ่งจีบกันถูกไหมอันนี้ปีกว่านี้ก็ยังพูดคำว่ารักได้แล้วนะฮะแต่ในใจเราอะนะว่าเขาเป็นคนยังไงและการเปิดใจยายจ๋ามองว่าฝรั่งเปิดใจเนี่ยดีกว่าฝรั่งพูดดีหวานอย่างเดียวรับปากอย่างเดียวนะพอถึงเวลาแล้วทำไม่ได้มีเยอะอืมหน้ามือ เป็นหลังมือเพราะว่าอืมหลังเท้านู่นน่ะมันน่ากลัวยิ่งกว่านะพินิจพิจารณาในเมื่อเขาเปิดใจได้ขนาดนี้เราก็เปิดใจเพราะในในเมื่อกล้าถามไปอ๋อเธอฉันอยากให้ทำงานให้ฉันทำงานเพื่อที่จะช่วยเหลือเธอเหรอเขาบอกไม่เกี่ยวนะฮะอืมก็คือเพื่อตัวเธอแล้วก็ครอบครัวของเธอเพราะฉันน่ะ support ได้เท่านี้ถ้าเธอคิดว่าจะอุ้มแม่หรือจะอะไรมากมายหรือว่าจะจะช่วยน้องขนาดนี้ฉันก็ช่วยไม่ได้นะฮะมันก็คือข้อดี เจ๊จ๋าชอบนะกับฝรั่งเปิดใจอืมเนาะชอบก็คือเอาไม่เออเขาเรียกว่าได้เราก็เอาไม่ได้เราก็โอเคบวกลบคูณหาร อย่าลืมว่าตอนนี้เราไม่มีตัวเลือกอืมหรือเราคิดว่าเราลองจีบคนใหม่ดูเพราะนี่ก็แค่ว่าคุยกันและปรึกษากันแล้วก็กำลังจะเอามาเที่ยวเนาะก็ลองมาดูก่อนนะคะว่าบ้านเขาเป็นยังไงอืมฝรั่งคนนี้อยู่อพาร์ตเมนต์ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่แกว่านะก็ถือว่าดีอืม เพราะว่า หลายคู่ปัญหาขั้นต้นหนุ่มๆวัยสี่สิบบวกอย่าบอกนะหลายๆคนบอกว่าฝรั่งสิบแปดเขาก็ออกจากบ้านแล้วเขาไม่อยู่กับพ่อกับแม่หรอกไม่ใช่ทุกคน นะคะไม่ใช่ทุกคนบางคนน่ะอ่าบ้านเขาสะดวกนะคะเออเงินเขาจะได้มีเก็บมีเที่ยวเนาะ อ่าแล้วก็ประหยัดเงินด้วยจ่ายแค่ค่ากินอยู่กับพ่อกับแม่นะคะช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องเสียค่าเช่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็มีแต่ว่ามันก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบ้านนะคะนั่นคือปัจจัยแต่นี่ถือว่าเขามีห้องอ่ามีอพาร์ตเมนต์เช่าส่วนตัวอยู่อีกจังหวัดหนึ่งไม่ได้อยู่ใกล้บ้านตัวเองนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเดือนนึงแต่ก่อนเนี่ยฉันไปหาแม่ก็นานๆทีนะคะก็คือไม่บ่อยไม่ได้เป็นลูกลูกรักนะคะไม่ใช่เป็นลูกติดแม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมในการนั่นก็ลองมาเที่ยวดู แล้วก็มาดูนิสัยใจคอจริงๆตอนที่เวลาเขาทำงานนะคะเวลาเขาใส่ใจเราหรือยังไงอะไรเพราะชีวิตจะเริ่มต้นเข้าแต่งงานอันนี้คือเราก้าวข้าม เข้ามาเพื่อใช้ชีวิตจริงๆนะคะไม่ใช่ในหนังแต่งงานแล้วจบ happy ending นะใส่ชุดเจ้าสาวผูกแขนแล้ววิ่งเข้าห้องหออย่างเดียวจบมันไม่ใช่นะคะทุกคนมาวัดกันระหว่างชีวิตอืมเขาไปอยู่กับเราเป็นระยะสั้นๆบอกเลยยายจ๋าขอฝากบอกโอเคนิสัยส่วนหนึ่งก็เป็นของเขาแหละสายตาการกระทำคำพูดของเขานะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเห็นแต่ ชีวิตจริงๆเวลาเขาทำงานหรืออารมณ์เวลาเขาเหนื่อยมันจะเป็นยังไงนะคะมันจะแตกต่างกับการไป holiday เนาะ ก็อยากให้ทุกคน ทดลองและพินิจพิจารณาดูถ้าเราไม่มีตัวเลือกหรือไม่มีคนเปรียบเทียบเนาะคำว่าเงินเงินทองทองบอกเลยนะฝรั่งให้เราได้อืมแต่จะมาจุนเจือพ่อแม่พี่น้องหรือว่าครอบครัว ไปตลอด ด้วยตัวเขาเนี่ยมันเป็นไปได้จริงเหรอเขาพูดไม่ผิดถ้าเรามีด้วยเหตุผลเพราะว่าอยู่ที่ไหนก็ลำบากทำงานเมืองไทยเราก็ทำงานเดือนหนึ่งเนาะ อ่าก็นะคะเราก็รู้อยู่ว่ารายได้เราเท่าไหร่ได้ใจจริงอยู่เมืองไทยค่าใช้จ่ายถูกอืมแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกนะเพราะในอัตราเงินเนาะ อืมก็วัดด้วยตัวเองแล้วกันพินิจพิจารณาเอาคิดเห็นเป็นยังไงก็ลองเสริมดูเนาะเพราะชีวิตเป็นของน้องเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวปีนี้ยังไม่รู้กำหนดเดือนว่าจะเข้ามาเที่ยวในเบลเยียม เขาว่างั้นก็รอดูกันอืมลองฟังดูแต่ไม่อยากให้ตัดงานทำความสะอาดออกนะคะเพราะว่านี่คือจุดแรกหนึ่งงานร้านอาหารสองงานทำความสะอาดนะคะสาม งานนวดถ้าเรามีฝีมือมานะคะมันก็มีโอกาสมีเงินมีทองเนาะหาเงินหาทองได้เร็วถ้าเราไม่มีภาระเราก็เรียนก่อนเนาะเพื่ออาวุธการศึกษาเปรียบเทียบเท่าอ่าหรือว่าเรียนเพิ่มเสริมจะไป เพิ่มเสริมดูแลผู้เฒ่าปีสองปีหรือจะเรียนเพื่อที่จะเข้าร้านช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นอ่ะถ้าภาษาเราได้มันก็ไปได้ก็ดูจังหวะเนาะสามีบอกว่าสามีเขาบอกว่าเนี่ยฉันดูอางานที่มันเป็นทำความสะอาด โรงเรียนอันนี้ภารโรงอะนะอันนี้น่าสนใจนะไม่หนักเท่ากับโรงแรมนะคะแต่เขามองเพียงแค่ว่า น้องเขามองเขาว่าหนูไม่อยากทำงานทำความสะอาดนะหนูจะพูดกับเพื่อนได้ยังไงอะไรได้ผัวฝรั่งทั้งทีนะคะอันนั้นเราค่อยมาคิดกันทีหลังเห็นยอดเงินแล้วเราจะหายเหนื่อยนะเราจะไม่คิดอะไรเลยเพราะเงินมันเข้ามาในกระเป๋าเรามาอยู่เมืองนอกเนี่ยเอ้ยเขาก็เป็นหมาดำกันทั้งนั้นแหละไปอยู่เมืองไทยเวลาเรากลับบ้านทีค่อยเป็นมาดามนะมีเงินใช้มีเงินจ่ายชั่วชั่วเป็นคุณนายกลับบ้านนั่นแหละชีวิตเมียฝรั่งนะทุกคน <laughs> นะขอเป็นกำลังใจสู้ๆอืมว่ากันแล้วก็พินิจพิจารณาเอา ชีวิตเราขอบคุณที่เข้ามาปรึกษานะฮะขอบคุณที่ถามเนาะนี่คือความรู้สึกจริงๆที่เราได้คุยกันก็ถือว่าโอเคนะฮะก็ เลือกแล้วกันชีวิตเป็นของตัวเองเนาะป่ะให้ อาหารนกก่อนพี่น้องค่ะ <laughs> ตัวนี้ถ้าจะกินง่ายไหม ถ้าจะกินง่ายนะคะ ก็จะหมดเร็วมากเลยเนาะ สบายจังเนาะยายจ๋างานการไม่ต้องทำอือหือ คำนี้วันนี้คุณพูดไม่ได้หรอกนะคะ <laughs> เพราะชีวิตวันนี้บอกเลยยายจ๋าทำใจเหมือนกันอยู่ในสภาพนี้นะคะ เออ ถ้าติดตามเนาะน่าจะเป็นคนใหม่นะคะว่ายายจ๋าไม่ได้ทำงานชีวิตสบายสบาย <laughs> เดี้ยงค่ะ กระดูกเดี้ยงค่ะ ถ้าเลือกได้ขอสุขภาพแข็งแรงและทำงานดีกว่าเนาะ เพราะว่าทำงานหลายอย่างมันได้เยอะกว่านะคะ สิ้นปีมา เนาะหลายสิ่งหลายอย่างที่ขาดหายไปแต่ช่วงนี้ช่วงรักษากายรักษาใจ ทำใจเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะคะสำหรับยายจ๋า จริงๆ อย่ามองภาพวันนี้ กว่าจะเดินเดี้ยงได้วันนี้นะคะ ก็หนักมาเช่นกันนะคะ ชีวิตยายจ๋า